เก่งจังเลย ยีราฟอยู่ตรงไหนคะ ว้าว เก่งจัง แมว อยู่ตรงไหนคะ สุดยอดไปเลย แกะอยู่ตรงไหนคะ
ว่าว่า
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ปลาหมึกยักษ์อยู่ตรงไหนคะ ถูกต้องค่ะ เก่งจังเลย ไก่ อยู่ตรงไหนคะ ว้าว เก่งจัง ม้า อยู่ตรงไหนคะ
อ่าปะ
สุดยอดไปเลย ผีเสื้อ อยู่ตรงไหนคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ วัว อยู่ตรงไหนคะ ถูกต้องค่ะ เก่งจังเลย ฉลาม อยู่ตรงไหนคะ ว้าว เก่งจัง จิงโจ้ อยู่ตรงไหนคะ สุดยอดไปเลย จระเข้ อยู่ตรงไหน